พวกเราอยากรู้ไหมครับว่าคนไทยมาจากที่ไหน ผมเรื่องนี้ครับคุณต้องเอาชีววิทยากับวิวัฒนาการของมนุษย์มาปรับใช้ครับ ถ้าคุณดูในสมัยก่อนนะครับคุณจะเห็นได้ชัดเจนนะครับเวลาเขาแบ่งเผ่าพันธุ์เนี่ยครับก็จะแบ่งตามดินแดนภาษาแล้วก็การอพยพเหมือนก็ที่เวียดนามนั่นแหละครับก็คือภูเขาอันไตนั่นแหละครับถ้าคุณเอาวิวัฒนาการของมนุษย์มาใช้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นจากแอฟริกาเสร็จแล้วนะครับคนมันก็อพยพย้ายถิ่นฐานมาครับแล้วก็มันจะมี DNA นะก็คือฝั่งยุโรปนะครับกับคนเอเชียนะครับจะมี DNA ใกล้เคียงกับแอฟริกาที่สูงมากเลยครับและคนสมัยก่อนเนี่ยครับเขาไปอยู่ที่ฝั่งประเทศจีนเยอะมากครับคือมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าคนจีนเนี่ยครับจะเข้ามาผสมพันธุ์กับเรานะครับมันต้องมีชนพื้นเมืองอยู่แล้วครับแล้วก็มันผสมกับคนจีนนะครับแล้วก็กลายเป็นลูกเสี้ยวนะครับลูกกายนั่นแหละครับอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ครับเพราะทำไมล่ะครับเพราะว่าชาติไทยเนี่ยครับเพิ่งเกิดมาเพียงแค่200 ปีเองครับแล้วก็อีกข้อสังเกตนึงครับก็คือหลักการภาษาครับ คนลาวกับคนไทยนะครับภาษาเนี่ยใกล้กันมากเลยครับคุณดูตามภาพนี้ครับ เห็นอะไรไหมครับภาษามันใกล้เคียงก็หมายความว่าเราก็คือกลุ่มก้อนเดียวกันนั่นแหละครับเวลาจะเกิดมาเป็นประเทศชาติเนี่ยครับหลักการของมันก็คือเริ่มต้นจากกลุ่มก้อนก่อนครับมีคนประมาณสัก10 คน5 คนครับเสร็จแล้วขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็เกิดเป็นชนเผ่าต่างๆนะครับกระจัดกระจายไปนะครับโดยหลักการเนี่ยครับก็จะมีพวกชนเผ่าต่างๆนี่แหละครับไปตีพวกกลุ่มก้อนพวกนี้ได้ครับแล้วก็รวมมาเป็นชนเผ่าที่ใหญ่ที่สุดนะครับเสร็จแล้วครับก็จะมีคนมาตีใหม่ครับพอตีไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเกิดเป็นศักดินาครับซึ่งศักดินาเนี่ยครับมันก็จะมีส่วนกลางชัดเจนนะครับคอยรับส่วยจากหัวเมืองต่างๆนั่นแหละครับอย่างที่ยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ไอชนเผ่าเนี่ยครับมันก็ไปตีมาใหม่ครับจนเกิดมาเป็นประเทศชาตินะครับประเทศชาติเนี่ยครับก็คือมีดินแดนชัดเจนนะครับมีเขตแดนชัดเจนครับมีระบบการปกครองชัดเจนครับนี่คือ3หลักเกณฑ์ครับแล้วเรามาดูอีกข้อนึงครับก็คือคุณสังเกตคนญี่ปุ่นก็ได้ครับ คนญี่ปุ่นนะครับมันมีบันทึกชัดเจนเลยครับก็คือมันมาจากคนจีนนะครับเหมือนกันเลยครับ pattern เดียวกันครับคือคนจีนนะครับเขาหนีภัยสงครามมาครับก็คือส่วนใหญ่นะครับจะมีคนจีนทางตอนใต้นั่นแหละครับเขาไปประเทศญี่ปุ่นครับ พอคนจีนเนี่ยครับหนีอพยพเนี่ยครับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยครับมันมีชนพื้นเมืองอยู่แล้วครับและพวกเขาเนี่ยครับก็ผสมพันธุ์กันครับจนเกิดมาเป็นลูกกายนั่นแหละครับแต่เอาจริงๆแล้วครับก็คือผมใช้คำว่าเป็นคนญี่ปุ่นไปแล้วนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยครับมันไม่มีแล้วครับคือมึงจะเป็นลูกเสี้ยวลูกอะไรนะครับก็คือมันเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ไปแล้วอะถูกไหมล่ะครับแต่ถ้ายังตรวจนะครับมันก็เจอนั่นแหละส่วนผสมอาจจะมีบอกว่า ไทยใหญ่นะหรือว่าจะเป็นไทยลี้อะไรประมาณนี้ครับสัดส่วนเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับมันมีวิธีตรวจอยู่แล้วครับถ้าเขาจะตรวจนะครับแต่ผมไม่อยากให้ไปตรวจอะไรขนาดนั้นหรอกครับเดี๋ยวมันจะเกิดความแตกแยกขึ้นในบ้านเมืองนะครับ ทีนี้ผมก็สรุปให้ง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าคุณเอาหลักวิวัฒนาการมนุษย์ใช่ไหมล่ะครับมันมีชนพื้นเมืองอยู่แล้วก็จะไปบวกกับคนจีนนะครับทางตอนใต้ทางเวียดนามตอนบนนั่นแหละครับแล้วก็มาผสมพันธุ์กันครับจนเกิดเป็นคนไทยนั่นแหละครับนี่คือข้อสรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะใช้หลักเกณฑ์ไหนในการแบ่งแยกนะครับแต่ถ้าคุณไม่ใช้หลัก3หลักเกณฑ์เมื่อกี้นะครับคุณไม่มีทางจบหรอกครับเถียงก็ไม่จบหรอกครับเสียเวลาคุณต้องเอาเรื่องอื่นมาใช้เป็นคู่คู่กันครับแล้วคุณหาความเป็นไปได้ที่สุดครับมันอาจจะไม่ถูกนะครับแนวคิดผมตรงนี้นะครับนี่แนวคิดผมนะครับผมย้ำนะครับมันไม่มีอะไรถูก 100% หรอกครับ แต่ว่าคุณคิดถึงความเป็นไปได้นะครับแล้วมันสมเหตุสมผลไหมล่ะครับ อีกข้อสังเกตรู้ไหมคืออะไรครับก็คือฝั่งของเราเนี่ยแหละครับคนไทยเอาจริงๆนะครับคนไทยคนลาวเขมรทุกอย่างนะครับมันก็คือกลุ่มก้อนเดียวกันนั่นแหละครับชาติพันธุ์เดียวกันนั่นแหละครับทุกท่านแล้วมันแตกประเทศไปครับแตกนู่นไปนี่ครับแล้วก็กระจัดกระจายกันไปนะครับเพราะทำไมเหรอครับถ้าคุณดูฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยครับหรืออาเซียนเนี่ยครับตอนบนนะครับไล่ลงไปเลยนะครับตั้งแต่สิ้นสุดก็คือไอ้ชายแดนภาคใต้นะครับแล้วคุณไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับคุณจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าทางด้านบนนะครับภาษาใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับแต่ฝั่งด้านใต้นะครับมันจะเป็นภาษาพวกมาลายูแล้วครับเป็นพวกอาหรับอะไรไปแล้วครับซึ่งมันไม่ใช่แน่นอนครับเห็นไหมครับนี่ก็คือความใกล้เคียงของชาติพันธุ์ครับคุณดูวัฒนธรรมอะไรต่างๆก็ได้ครับมันเหมือนกันเลยถูกไหมนะครับเอาถ้าคุณไม่เชื่อนะครับมันก็คือกลุ่มก้อนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละครับทุกท่านเอาง่ายๆนะครับดูโซเวียตก็ได้ครับ โซเวียตในปัจจุบันเห็นไหมแตกประเทศมันแตกแตกแล้วพอแตกแล้วเกิดอะไรขึ้นพวกประเทศเล็กประเทศน้อยนะครับก่อตั้งนะครับแยกตัวไปสร้างการระบบการปกครองของตัวเองเห็นไหม นี่ก็เหมือนกันเมื่อก่อนนะครับเราก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับอยู่แบบรวมๆนะ ใช้คำว่าประเทศก็ยังไม่ได้ผมอยากใช้คำนี้มากเลยครับแต่มันใช้ไม่ได้ไม่เข้าเงื่อนไข เข้าใจยัง